เบลล่า ราณี ทำบุญที่เชียงใหม่ ใส่ผ้าไทยงดงาม แฟนๆอนุโมทนาบุญแน่น เบลล่า ราณี แคมเปญ นางเอกสาวชื่อดังเดินทางไปทำบุญที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งเป็นคนเชียงใหม่ อิ่มบุญกันทั่วหน้าและสดใสก่อน วันวิสาขบูชา ที่กำลังจะมาถึง ในเร็ววันนี้ใส่ชุดผ้าไทยเรียบร้อยอ่อนหวาน แฟนๆร่วมอนุโมทนาบุญแน่นไอจีเดินสายทำบุญกับแก๊งผู้จัดการส่วนตัว พลอย ซึ่งเป็นคนเชียงใหม่ เบลล่า เดินทางไปทำบุญพร้อมกับคุณแม่ และแก๊งเพื่อน ซึ่งเป็นนางเอกที่ใจบุญและชอบทำบุญอย่างมาก เมื่อมีโอกาสอีกทั้งยังเป็นบ้านเกิดของผู้จัดการส่วนตัว งานนี้ได้ทำบุญพร้อมกันและแฟนๆ และคนบันเทิงเข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญกับเบลล่า ในคอมเมนต์อย่างต่อเนื่อง ลุคใส่ผ้าไทยน่าชื่นใจอย่างมาก